สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์การล่าแม่มดที่โด่งดังของโลกเลยนะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์ Salem Witch Trial นั่นเองนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงปี 1692 ถึงปี 1693 ที่ประเทศอเมริกานั่นเองครับ เรื่องราวมันเป็นมายังไงเนี่ยนะครับ ผมบอกกันเลยว่าน่ารู้เป็นอย่างมากแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมรับฟังกันนะครับผมในวันนี้ผมขอโปรโมทช่องใหม่กันนิดนึงในตอนนี้เรามีช่องใหม่มานะครับ นั่นก็คือช่อง Gaming World นะครับข่าวสารวงการเกมนั่นเองและที่สำคัญเนี่ยที่ต้องเอามาโฆษณาใน History World เนี่ยนะครับผมก็เพราะว่าเราไม่ได้มีแค่ข่าวสารวงการเกมไงเรายังมีประวัติวงการเกม ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับวงการเกมอีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบเรื่องประวัติศาสตร์ของวงการเกมเนี่ยก็ไปติดตามช่อง Gaming World รอไว้ได้เลย แล้วทีนี้เนี่ยเรากลับมาพูดกันถึงเรื่องการล่าแม่มดกันต่อดีกว่าครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกันมันเป็นมายังไง เรื่องราวนี้นะครับผมอย่างที่เราบอกกันมันเริ่มขึ้นในปี 1692 นั่นเองย้อนไปหลายร้อยปีที่ผ่านมานั้นณหมู่บ้านเซเลมนะครับผมในแมสซาชูเซตส์อเมริกานั่นเองในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 1692 เนี่ยจู่ๆก็มีเด็กหญิง 2 คนเนี่ยนะครับอายุ 9 ขวบกับอายุ 11 ขวบเบ็ตตี้และอาบิเกลได้ล้มป่วยลง ซึ่งแน่นอนเลยครับผมพอนอนพักไปอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ต้องเรียกหมอมาถูกไหมนะครับ แต่หมอในยุคนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้นะครับผมที่จะมียารักษาเหมือนปัจจุบันได้ หมอก็เลยให้ข้อสรุปว่าอาการแปลกๆ ที่กำลังป่วยอยู่เนี่ยนะครับผมในเด็กทั้งสองคนนี้นั้น เด็กทั้งสองคนได้โดนแม่มดนั้นไล่คำสาปใส่มานั่นเองครับผมเป็นมนต์ดำของแม่มดทำให้ชาวบ้านในยุคนั้นเนี่ยยิ่งตื่นกลัวกันไปใหญ่เลยพอช่วงนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็มีโรคระบาดอยู่ และชาวบ้านเองเนี่ยก็ยังตึงเครียด มีความกดดันต้องระมัดระวังระแวงตัวเองจากการจู่โจมของเหล่าชนพื้นเมืองในอเมริกาครับคือเรียกได้ว่ามีปัญหาลุมล้อมเต็มไปหมดเลย คิดอะไรไม่ออกไม่มีที่พึ่งทางใจเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ไปโทษว่ามันเป็นพลังของแม่มดนะครับผมไม่ได้ใช้เหตุผลในการคิดใช้ความเชื่อมากกว่า แล้วยิ่งตื่นกลัวตื่นกลัวไปเนี่ยก็มีคนล้มป่วยในหมู่บ้านอีกนะครับทีนี้ก็เลยเชื่อกันเลยว่ามีแม่มดอยู่ในหมู่บ้านแน่นอน ได้รวมตัวกันนะครับผมตั้งเป็นศาลเตี้ยขึ้นมา เพื่อตามล่าหาแม่มด ว่าเฮ้ยใครมันเป็นแม่มดแอบมาอยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยแล้วก็คอยสาปคนให้ล้มป่วย พวกเขาเชื่อว่าแม่มดเนี่ยคือคนที่ได้รับพลังเหนือธรรมชาติมา และมีความตั้งใจที่จะจู่โจมทำร้ายผู้อื่น และในที่สุดนะครับผมพวกเขาก็ได้เจอผู้ต้องหา 3 คนแล้วก็ตัดสินว่าคนทั้ง 3 คนนี้เป็นแม่มดนั่นเองครับ นั่นประกอบไปด้วยผู้หญิงที่มีชื่อว่าซาร่ากูดอีกคนหนึ่งชื่อว่าซาร่าออสบอนและอีกคนหนึ่งชื่อว่าทีทูบ้านะครับผมทั้ง 3 คนนี้ได้ถูกกล่าวหา ว่าเธอเป็นแม่มด และได้เป็นคนร่ายเวทใส่เด็กทั้งสองคนนั่นก็คืออาบิเกลกับเบ็ตตี้นะครับทำให้ทั้ง 3 คนนี้ถูกจับ และต่อจากนั้นเองก็ถูกขังคุกไป เวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยไปเรื่อยๆนะครับผมก็เริ่มมีการตามหาแม่มดเพิ่มอีกครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีผู้คนอีกมากมายนะครับผมได้ถูกจับและถูกกล่าวหาในข้อหาว่าเป็นแม่มดเนี่ยแหละครับผมเรียกได้ว่าก็มีคนเนี่ยโดนจับไปค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะถูกขังเองก็ตามเนี่ยหรือว่าถูกจับไปทรมานบ้างก็มีนะครับและสุดท้ายนะครับผมก็มีคนถูกจับไปแขวนคอ และคนแรกที่ถูกแขวนคอเลยเนี่ยก็คือบริดเจตบิชอปนะครับผมเป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดและถูกแขวนคอจนเสียชีวิต ซึ่งต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็มีคนถูกจับไปแขวนคอเนี่ยนะครับอีกมากถึง 18 คนเลยนะครับเรียกได้ว่ามีคนนะครับผมต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วอย่างในกรณีของบริดเจตบิชอปนะครับผมสาเหตุที่เธอเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดอ่ะก็เพราะเพียงแค่ว่าเธอเนี่ยแต่งตัวแตกต่างจากชาวบ้านนั่นเองครับผมคือเรียกได้ว่าแต่งไม่เหมือนกันอ่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยมึงต้องเป็นแม่มดแน่เลยมึงถึงทำตัวแปลกแยกแบบนี้ใส่ชุดที่แปลกๆแถมยังใส่ชุดสีดำอีก ก็เลยเรียกได้ว่าโดนกันเต็มที่เลยนะครับผมสุดท้ายก็ถูกแขวนคอในวันที่ 10 มิถุนายนปี 1692 ที่กาโรฮิลนั่นเองครับและนอกจากคนที่ถูกแขวนคอตายเนี่ยก็มีบางคนนะถูกจับขังไว้แล้วก็ขังลืมจนตายไปเลยนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยถูกทรมานจนตายด้วยเหมือนกัน ซึ่งในที่สุดนะครับผมการกล่าวหาคนว่าเป็นแม่มดเนี่ยก็ได้จบลงครับเพราะว่ามันลุกลามไปเรื่อยๆเลย จนสุดท้ายเนี่ยการกล่าวหาเนี่ยก็ไปกล่าวหานะครับผมภรรยาของผู้ว่าเมืองแมสซาชูเซตส์เนี่ยอะไรครับผมทำให้ต้องเกิดการยกเลิกการกล่าวหานี้มานะครับผมแล้วเรื่องราวนี้ก็ได้จบลงนั่นเอง ซึ่งอาการป่วยของเด็กที่เริ่มต้นของอาบิเกลกับเบ็ตตี้เนี่ยหลายๆคนนะหลังจากจบเหตุการณ์แล้วมันผ่านมาเนี่ยก็มาตั้งข้อสงสัยกันว่าอาจจะเป็นอาการหลอนประสาทไหมที่อาจจะเกิดจากเชื้อราบางตัวที่เข้าไปในสมองอะไรแบบนี้ ให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นได้ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยนะครับผมเรื่องราวนี้ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์นะครับที่บอกว่าความกลัวของมนุษย์ที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากมายจริงๆนะครับผมมันได้ฆ่าคนบริสุทธิ์ไปมากมายหลายคนมากๆเลย ซึ่งผมก็คิดว่าเรื่องราวนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับเราทุกคนได้แล้วนะ ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยนะครับผมที่แบบว่าทุกคน panic กันหมดเลย เราไม่ควรจะมาหาว่าเฮ้ยเราจะโทษใครดีครับ เราควรจะตั้งสติแล้วหาเหตุผลมารองรับมากกว่าการใช้ความกลัวนำทาง เพราะการใช้ความกลัวนำทางเนี่ยแน่นอนมันตัดเหตุผลทุกอย่างออกไปอยู่แล้ว เราอาจจะทำสิ่งที่มันไม่ควรทำออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ครับ และนี่ก็เป็นข้อคิดจากเรื่องราว การตามล่าแม่มดแห่งเซเลมที่เคยเกิดขึ้นจริงในช่วงปี